สูบบุหรี่ทำให้กระดูกติดช้าลงค่ะ ในคนที่มีกระดูกหักนะคะ เวลาที่เราสูบบุหรี่ไปด้วย พวกสารนิโคตินหรือว่าสารเคมีอื่นๆในบุหรี่เนี่ยจะทำให้เลือดไหลเวียนไปในจุดที่กระดูกหักได้น้อยลง ดังนั้นการซ่อมแซมการติดของกระดูกเนี่ยก็จะช้าลงกว่าคนทั่วไป สองถึงสาม เท่าเลยค่ะ แต่ว่าในเคสเนี่ยก็คือกระดูกติดแล้ว อันเนี้ยน่าจะโอเคแล้วค่ะ ทีนี้ในระยะยาวถ้าเกิดว่ากลับไปสูบบุหรี่อีกเนี่ยก็จะมีผลในเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกบางแล้วก็กระดูกพรุนตามมาได้ค่ะ เพราะว่าในบุหรี่หรือควันบุหรี่เนี่ยมีสารเคมีต่างๆ ซึ่งจะไปยับยั้งการสร้างเซลล์กระดูกใหม่ๆ ยับยั้งการสร้างหลอดเลือดใหม่ๆ ทำให้ตัวกระดูกที่มีอยู่เนี่ยขาดออกซิเจน ขาดสารอาหารที่จะเข้าไปเลี้ยงค่ะ ทำให้ความหนาแน่นของเขาเนี่ยลดลง พอความหนาแน่นลดลงปุ๊บ ตัวกระดูกก็จะบางลง สะสมนานเข้านานเข้าก็จะเกิดกระดูกพรุนตามมาได้ในอนาคตนะคะ